ดินสอโดมธรรมศาสตร์เด่นสู้ศึก ได้จารึก เลือดอันเดือดดับ6 ตุลาเพื่อนเรา ล่วงลับ มันแค้นครับ เดือดระอุ อกพุ่งไฟ เรามีเพียงมือเปล่ามาล้อม
วันนี้ก็จะเป็น กิจกรรมหลักในวันที่ 10 เมษายนซึ่งพี่น้องหลาย ๆ กลุ่มก็จะมาร่วมกัน 9 โมงเช้าเจอกันที่กำแพงประวัติศาสตร์ 6 ตุลาทำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ บ่ายโมงตรงไปเจอกันนะคะ ที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลาเพื่อประชุมเรื่องของแนวทางการต่อสู้เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับนักโทษการเมือง และในวันเดียวกันนะคะพี่น้องก็เรียนไปยังพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะว่าทุกครั้งที่ท่านเข้ากรุงเทพดิฉันอยากเห็นภาพนี้ก็คือพี่น้องแวะ ที่เรือนจำ ทั้ง3แห่งของเรานะคะแล้วแต่ตามโอกาสที่ท่านสะดวก ขณะนี้นะคะสถานที่ที่เรือนจำที่ยากลำบากที่สุดในการเข้าเยี่ยมนั่นก็คือที่ทัณฑสถานหญิง นะทัณฑสถานหญิงมีนักสู้ท่านหนึ่งนะคะท่านสู้มาเกือบจะครบ5ปีแล้วเดือนกรกฎาคมปีนี้ค่ะ ท่านถูกขังมาครบ5ปีแล้วแต่ถ้าใครได้ไปเยี่ยมคุณดารณีชาญเชิงศิลปกุลนะคะคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าท่านยังมีกำลังใจที่เข้มแข็ง และยังสู้นะคะไม่เปลี่ยนแปลงนะเธอจะอยู่ในนั้นมาจะ5ปีแล้วนะคะพี่น้อง ก็ขอนัดหมายนะคะ พี่น้องไปเจอกันที่ทัณฑสถานหญิงนะคะเวลา 8:30 น.ต้องเช้าหน่อยเพราะว่าที่นั่นมีระเบียบการที่ค่อนข้างยุ่งยากเชื่อว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจนะคะไม่เกิน 10 โมงหรือ 10 โมงครึ่งนะคะ ถ้าท่านใดนะคะสามารถที่จะบริหารเวลามาที่เรือนจำพิเศษได้เช่นเคยเรือนจำพิเศษของเราไม่ยุ่งยากค่ะนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ท่านได้ให้ความเมตตากับพวกเราอยู่เสมอ ก็เป็นเวลารอบเดิมนะคะ 11:10 น.ไปเยี่ยมอาจารย์สุรชัยคุณสมยศนะคะคุณลุงวันชัยหนุ่มทันทวุฒินะคะยุทธภูมินะคะแล้วก็ ตอนนี้ก็เหลือทั้งหมดนะคะ4ท่าน6ท่านใช่ไหมคะอีก2ท่านนะคะยังมีอีก2ท่านนะคะ ที่อยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพทั้งหมด6ท่านนะคะก็ขอให้พี่น้องไปเยี่ยมด้วยนะคะส่วนที่เรือนจำหลักสี่เรือนจำชั่วคราวหลักสี่นะคะ ไปเยี่ยมได้ตลอดเวลาท่านที่มาจากสาย เหนือสายอีสานนะคะก็อยากจะให้แวะ บนเส้นทางของถนนวิภาวดีรังสิตนะคะแวะเลยนะคะที่ สโมสรตำรวจในนั้นก็คือที่ อยู่ของพี่น้องเราที่เรือนจำชั่วคราวหลักสี่นะคะ
แต่ที่แย่ที่สุดก็บิดเบือนว่าพระเจ้าตากเป็นบ้านะครับ ความจริงคือท่านเป็นกษัตริย์หนุ่มที่เห็นความล้าหลังของกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับ คืออยุธยานี่อยู่มา 417 ปีนะเสื่อมเต็มที่แล้ว พวกขุนนางข้าราชการก็ไปกดขี่ข่มเหงราษฎรเก็บกระทั่งภาษีผักบุ้งคิดดูเนี่ย ใครเก็บผักบุ้งต้องเสียตังค์โอ้โห ผักบุ้งมันขึ้นจะเต็มคลองเลย ภาษีน้ำนมอะไรเงี้ยโอ้โห มันขูดรีดกันถึงที่สุดเหมือนกันไอ้พวกขุนนางบ้าๆบอๆนะครับ